สวัสดีครับ มันมืดมากเลยพี่ เสียงใคร เสียงใครครับ แต่เมื่อกี้เนี่ยพี่ มันมีแน่ๆแล้วก็ห้องนี้เฮ้ยไอ้เหี้ย มันมีแน่ๆแล้วก็ห้องนี้ เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยอะไร พี่ เดี๋ยว เฮ้ย ไปเว้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ย เมื่อกี้เนี่ยมันมียืนอยู่ตรงนี้พี่ ว้าวไอ้เหี้ย มันมียืนอยู่ตรงนี้พี่ ว้าวไอ้เหี้ยว้าวกูขึ้นไม่ได้แม่งร่างกายไม่100%เดี๋ยว ไป ก็ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่วะมันเกรง หากเป็นดวงวิญญาณของเจ้าของบ้าน หรือเป็นสัมภเวสีที่มาอาศัยอยู่ บุญเท่านั้นที่จะอุทิศให้ครับ กลัวและเก่ง ไอ้เหี้ยหน้าเขียวช้ำเลยไอ้สตีนโอแม่งก็มาตะแคงหน้าดูกูเนี่ยมันใช่ไหมเสียงไหมเมื่อกี้ หน้ามันพาดอยู่ กับวงกบแล้วก็เห็นลูกตาหนึ่งดวง หน้าเขียวช้ำเลย โอ้เสียงละหมาดอีก ไม่มีเว้ย ไม่มีเว้ย นิกวิ่งเข้ามาได้ไหม นิกวิ่งเข้ามาได้ไหม นิก ไม่ มันเป็น บรรยากาศใช่มันเป็นป่า ไป
เมื่อกี้หย่อนมาจากตรงนี้
โอ้โหเหี้ย มันสูงมากเลยนี่นิก
ใช่ตอนแรกนี่มัน ตอนแรกมันหย่อนมาแต่ข้างบนคนลุกว่ะ
ไอ้แดงไอ้เหี้ย
ตอนแรกมันหย่อนมาแต่ข้างบน คนลุกว่ะ
ไอ้แดงไอ้เหี้ย เฮ้ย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 
อะไร วิ่งวะ
ไม่ใช่เมื่อกี้เป็น เสียงลงบันไดนี่นิกแล้วเสียงแม่งชัดมากแล้วเมื่อกี้ตรงนี้ข้างหลังเลย
วิ่งว่ะ เมียไหนอะ
มันขาใจจริง ขาใจจริง โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหจะเบียดกูจะเบียดกู เฮ้ยมึงรู้ใช่ไหมเมื่อกี้ เดี๋ยวนี่อย่าเพิ่ง
ตรงนี้
แล้วดูดิ
เจอขา
กระจกแปดเหลี่ยม เห็นไหมพี่มันเป็นศาสตร์ของคนจีนเหรอครับ
ใช่ครับ
เห็นไหมครับ นี่ 2 4 6 8มันเป็นศาสตร์ของทางคนจีนนะพี่นะ
ที่เขาเอาไว้กัน ปกติมันอยู่หน้าบ้าน
มึงรู้ไหมนิก
เสียงตู้ใช่ไหม
นิกมึงไม่ได้มองในกล้องเหมือนกูไอ้เหี้ย
มันก็เป็น
ไม่ถ้ามองจากกล้องอ่ะมันสะท้อนลงมาเว้ย แล้วมันก็เป็นการเดินวนซึ่งวนอยู่ข้างล่างเนี่ย เฮ้ยไอ้เด็กไอ้เหี้ยเด็ก
ผมบอกแล้ว ตอนนี้กูเห็นขาอยู่ข้างบน
คนลุกไอ้เหี้ย ไม่มีอะไรนิกเออ
ไม่มี ว้ายว้ายเหี้ยมากเลย
เหี้ยบ้าเฮ้ยมึงจะด่ากูทำไมล่ะ ตอนนี้มีระเบียงอันเนี้ยตรงฝั่งนู้นเดี๋ยว มันยังไงมันก็ปีนไม่ได้มึงเข้าใจไหม เออ แต่
ครับ เห็นอะไรอ่ะ
ตรงนั้นคือห้องน้ำไม่รู้ใครมาเขียน นิกเดี๋ยวพี่ดูขวาเองไปดูซ้ายดีกว่า ไหนมึงเจอตรงไหนไปดูฝั่งนู้นเลยเนี่ยเออไปดูฝั่งนู้นเลยแล้วแต่ถ้ามึงไม่เชื่อกูมึงจะไปทางนี้ก็ได้แต่กูเห็นทางนี้
จะไปทางไหนดีวะ
เอ้าตามสติ แต่กูเห็นทางเนี้ยแล้วแต่มึงมึงจะเชื่อกูไม่เชื่อมึงแล้วแต่มึงเลือกเอาแต่มึงไม่เชื่อกูมึงไปทางซ้าย เอ้าไอ้นี่นี่ทองสองทางเลยเว้ย มันเข้าแก๊ปว่ะ
มาเลยแน่จริงฮะ
เฮ้ย ไอ้นิก เฮ้ย ไอ้นิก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  ไอ้นิก ไอ้นิกไอ้นิกนิก นิกไม่มีมันมีที่ไหนล่ะ
ตอนนี้ผมเห็นใครข้างหลัง แล้ว
นิกนั่งลง ไม่มีมันมีที่ไหนล่ะ
ตอนนี้ผมเห็นใครข้างหลัง แล้ว
นิกนั่งลง
ครับ
เหี้ย